เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุก2คันพุ่งเข้าชนบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา 17:30 น.วันที่ 28 ธันวาคม ร้อยตำรวจเอกเปรมเตรียมตัวรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานีพร้อมมูลนิธิส่งเสริมธรรมอุดรธานีสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 14 หน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถบรรทุกชนบ้านเรือนประชาชนที่บริเวณบ้านจำปาตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานีที่เกิดเหตุพบรถบรรทุก6ล้อบรรทุกท่อปูนทะเบียน 845538 อุดรธานีพลิกตะแคงข้างด้านหน้าพังยับเยินท่อปูนแตกกระจายเต็มข้างถนนมีนายธงชัยโมวงอายุ 27 ปีเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยส่วนเพื่อนที่นั่งมาด้วยกันได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและส่งตัวนำไปรักษาที่โรงพยาบาลอุดรธานีใกล้กันพบรถบรรทุก6ล้อทะเบียน 831989 อุดรธานีซึ่งบรรทุกดินมาเต็มคันรถพุ่งชนบ้านไม้2ชั้นเลขที่ 78/1 หมู่ 7 บ้านจำปาตำบลหนองนาคำพังเสียหายด้านหน้ารถชนกับต้นมะม่วงและเสาบ้านมีนายสุชาติประเสริฐสังติดอยู่ภายในรถเจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ค้ำตัวบ้านเพื่อป้องกันบ้านพังลงมาก่อนจะใช้เครื่องตัดถ่างเพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บใช้เวลานานกว่า2ชั่วโมงจึงสามารถนำตัวนายสุชาติออกมาได้นางวราพรอายุ 49 ปีชาวตำบลหนองนาคำเล่าว่าตนอยู่กับหลานเพียง2คนโดยกำลังนั่งดูทีวีภายในบ้านจากนั้นได้ยินเสียงดังที่หน้าบ้านก่อนจะมีรถบรรทุกพุ่งเข้ามาในตัวบ้านตนจึงรีบวิ่งอุ้มหลานออกหลังบ้านทันทีซึ่งตกใจทำอะไรไม่ถูกตนได้รับบาดเจ็บที่แขนและขาเล็กน้อยส่วนหลานสาวไม่เป็นอะไรมากตัวบ้านได้รับความเสียหายทั้งหลังนายธงชัยคนขับรถบรรทุกท่อปูนเล่าว่าขับรถไปรับท่อปูนที่อำเภอหนองหานเพื่อนำกลับมาที่ร้านวัสดุก่อสร้างที่ตำบลหนองนาคำเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุมีรถยนต์กระบะขับตามรถบรรทุก6ล้อและปาดหน้ารถอย่างกระทันหันซึ่งตนขับมาด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคิดว่าเบรกไม่อยู่จึงหักหลบรถเกิดเสียหลักชนเสาไฟฟ้าส่วนรถ6ล้อบรรทุกดินเสียหลักชนรั้วกั้นขอบทางแล้วชนเข้าไปในบ้านผู้เสียหายจากการสอบสวนเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าก่อนถึงจุดเกิดเหตุมีรอยเบรกของรถยาวประมาณ 30 เมตรสันนิษฐานว่ารถบรรทุกทั้งสองคันขับมาด้วยความเร็วและเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งและมีรถกระบะเข้าออกจากซอยรถทั้งสองคันจึงเบรกรถกระทันหันจนเสียหลักพุ่งชนบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ข้างทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสอบสวนคนขับรถทั้งสองและพยานแวดล้อมเพื่อสอบสวนหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
มาถึงตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้น
มัน
เราไปไหนมา
ไปใส่ท่อมาจากทาง
มาจากไหน
หนองหานครับ
แล้วเรากำลังจะไปไหน
จะไป ลุงรถอุปกรณ์ไทย
มาถึงตรงนี้เกิดอะไรขึ้น
เกิดอุบัติเหตุ กระทันชิด
มันเป็นยังไงกระชั้นชิดยังไง
รถตัดหน้าไง
รถอะไรตัด
รถเปียบ
อ๋อทั้งสองคันนี้มาด้วยกันหรือเปล่า
ทั้งสองคันนี้มา
เป็นพวกเดียวกันหรือเปล่ามาด้วยกัน
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวกันเลย
เกี่ยวกันเลย
ของเราขับคันไหนคันหน้าหรือคันหลัง
ครับ คันนี้
คันนี้ใช่ไหมแล้วไอ้คันนู้นมายังไง
มัน
วิ่งตามมาป่ะ
มา เขาวิ่ง เลนซ้าย
อ่า
วิ่งเลนซ้ายมาเพราะว่ารถเบียบคันหนึ่ง
อ่า
เขาวิ่งต่อท้ายรถหกล้อ
อ่า
ดินอ่ะ
อ่า
เขาออกหักออกไป
เออ
ผมก็มา80ผมว่ามันไม่อยู่แล้ว ผมก็หักออกมา
เลยหัก
ก็
เสียหลัก
แค่เสียหลักเลย
อ๋อ